เอ้ยเอ้ยเอาดิ มาดิ มาดิ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง ifudth นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับ ฮึมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผม ก็เกมนี้ก็เราต้อง ขึ้นไปข้างบนนั่นเองครับทุกคน <laughs> เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ มันสูงแค่ไหน โอ้โห โอ้โห อ้าว <laughs> มันสูงมากเลยครับทุกคนดู ก็ตอนนี้เหลืออีกสามนาทีนะ เราก็จะมา warm up ก่อนนะครับ ก่อนขึ้นไปเนี่ย เราต้อง warm ร่างกายนิดนึงครับทุกคนครับ เออเอ้ยดู เดี๋ยวผมลืมเลยว่า ผมจะโชว์กล้ามซะหน่อย เออ นี่ไง แข็งแกร่งครับ อายแข็งแกร่งครับทุกคนนะ ดูใส่หมวกแบบ คลาสสิกครับน้อง แบบคลาสสิกครับ ไปหาซื้อกันนะ ก็มันฟรีนะครับผมไปรับกันได้นะ ใครชอบหมวกนี้ นี่ โคตรเท่โคตรเปรี้ยวครับ เราจะมา warm ร่างกายสักรอบหนึ่งเนี่ยครับ เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปทันเออ เออ ผมตุย อาฮีฮีผมตุยครับ ห้ามโดนสีเหลืองเหลืองนี้นะครับทุกคนอ่ะ <laughs> โดนอีกแล้ว เอามาอีกรอบหนึ่ง ด้านขวาเราก็จะเป็นความสูงนะครับที่ ผู้เล่นแต่ละคน จะ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่สูงมันก็จะอยู่สูงนั่นเอง อ้าว เราก็โดดปะ นี่มันเป็นซัด สเต็ป สเต็ปลงพื้น เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ยังไม่ไปไหนเลย อันนี้แค่ warm นะ เพราะว่าเวลามันใกล้หมดแล้วนะทุกคนนะ เราจะ warm แบบ warm นิ้วอ่ะ เออ ก็รอบใหม่เริ่มแล้วนะครับ รอบนี้คือของจริงครับ ของจริงแบบจริงจริงๆน่ะ เออ ดูดูดู ดูดูดู อ่ะดูดูดูอ่ะ อืมมันทำไมยากจังเลยครับเนี่ย เราคิดไปเองแน่ๆเลย มันไม่ยากหรอก มันไม่ยากหรอกอ่ะ นี่ นี่ โอ้โห โคตรตึง โคตรเกินต้านจริงๆนะครับ นี่ ดูเอ้ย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 เกิน เกิน เกิน โอ้โห อ้าวโห <laughs> แมงหมุนด้วยอะครับน้อง บล็อกยังหมุนอีกอะครับ มันเกินไปอัพปู อีกรอบนะครับ เราจำสเต็ปได้เพราะเราผ่านมาแล้วนะตรงนี้ มันก็จะ so easy นิดนึงนะครับผม อ่าฮะอ่าฮะ เดี๋ยวเราคำนวณก่อน คือมันเลือกทางได้เว้ย เออ นี่ อ้าว เอาใหม่อีกรอบนึง อันนี้มัน so easy แล้วอะน้อง ว่ามันเดินได้จะโดดทำไมวะ โอ้โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มันเกินต้านจริงๆครับ มันไม่ปกติเลยเว้ยอู้มันผ่านไปได้ยังไงครับเนี่ยอ๋อ ผมยังไม่ไปไหนเลย อู้ อ่ะ ตกอีกแล้วครับทุกคนโอ้ มันไม่ง่ายเลยครับ โดดทั้งวันอะครับวันนี้ นี่ นี่ มาดิ มาดิ เออ มาดิ อ่า ตกอีกแล้วอะครับ มันจะเป็นยังไงครับเนี่ย ดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนเร็วไปไหมครับ <laughs> ไปผ่านนี่มันไม่ใช่มนุษย์นะเนี่ย โอ้ God เป็นไปได้ยังไง สามนาทีสุดท้าย จะรอดหรือเปล่าครับน้อง เอาจริงนะ <laughs> ไม่ผ่านด่านตรงนี้เลย เออจะไปยังไงวะ ผมผ่านตรงนี้ไม่ได้อะจะเดิมยังไงอะ เอ้ยเอ้ยเอาดิมาดิมาดิเอ้ย ต่ออีกแล้ว อะไรตำหัวไม่รู้โคตรเจ็บ
โอ้ย
เออโดนที่หัวเลยครับหัวโนเลย เมื่อกี้โดนที่หัวเต็มเต็มเออ ต่ออีกแล้ว เกินไปไหม ได้ชื่อไปยังไงนี่ นี่คือเส้นทาง ที่จะไปถึง ถึงฝั่งที่มันอันตราย มันไม่ง่ายเลยนะทุกคนก็ใช้ใช่ไหม ไปมันง่ายก็โดนตบนะบอกเลยใครบอกง่ายกูโดนตบตบแม่งเลย เออ กาด มีเครื่องบินไหมผมจะขึ้นขึ้นไปแม่มเลย เออ ไม่ต้องแบบขึ้นแล้วมั้งขี่เครื่องบินไปเลยปะ อีล่อเอาตัวนี้ให้ล่อนะทุกคนดูดูดู อ่า no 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 เออตกเป็นร้อยรอบมึงหนีอ่ะ ผมเนี่ยเอาจริงนะคือเอาแค่ตรงนี้ก็ก็ก็สุดแล้วอะครับทุกคนมันสุดทาง ชีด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 โอ้โห เกินตาจริงๆครับทุกคน บอกแล้วระดับเทพก็อย่างนี้ มาดิเอ้ย ไปดิไปโอ้โห ตึงจริงๆ สี่สิบวิสุดท้ายนะครับ คงไม่ทันผมตกอีกแล้วอ่ะทุกคน อู้ ตกเป็นว่าเล่นเลยครับ ไม่ใช่มะม่วง ก็สุกได้ งงลาซีงงลาซีทุกคน ไปกัน เอ้ยเอ้ยเออมาดิเออเอาว่า ตกอีกแล้ว ในที่สุดก็หมดเวลาแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยทุกคนเอ้ย ยังไม่ถึงไหนเลยครับ มา ไปกันโต แล้วมันตึงเกินต้านจริงๆครับทุกคนครับ แต่เออมันทำให้เราได้เอาฝึก ความแข็งแกร่งนั่นเองว้าวว้าว คือถ้าคุณพลาดอะ <laughs> พูดเสร็จก็ตกเลยครับ เอาดูเรามีเพื่อนๆมากมายเลยตับ เต็มเต็มเลยครับโอ้โหเราไม่เหงาเพียงลำพังแน่นอน เพื่อนเยอะมากเลยเนาะ ดู ลงไปแล้วโอ้ยไม่นะเพื่อน เจอแล้วเจอกันที่ฝั่งเอ้าโอ้ เอ้ยเอ้ยสเต็ปนี้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ ยังไงวะยังไงก็ได้ยังไงก็ได้มาดี อู้ สวัสดีเพื่อนโอ้โหนะพวกนายทำไมเยอะกันจังวะ เราเป็นเหมือนกันสินะ ไปไหนไม่ได้ อยู่ที่เดิม ตรงนี้ต้องใช้สูตรนิดนึงนะครับเอ้ยไปอีกแล้วนะ อู้เกือบตก ยากหน่อย เกม ผมเกมอีกแล้วอ่ะอู้ จะมีสักครั้งหรือเปล่า มันจะมีไหม หรือมันไม่มี สักครั้งที่เราจะไปถึง ไปกัน อีกรอบสิอีกรอบสิมาดิเออ นี่ มาดิเอาดิเอาจริงแล้วนะจริงแล้วนะ เอ้ย โอ้โห เจ็บถึงซวง เจ็บจะลงให้ อาฮีฮี เอ้ยข้างล่างมันเป็นงั้นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ด่านใหม่เหรอ คือเราก็งงนะว่ามันเป็นอะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคือเป็นอะไรเนาะ มามาอ้า ตายอีกแล้ว ให้ตายสิ มันง่ายเกินไปไหม ไอ้เดี๋ยวทำไมด่านมันเปลี่ยนวะ Death Tower นะ อะไรไม่รู้วะ ทำมาเถอะ คือมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย มัน easy ขึ้นว่ะทุกคน เอาแล้วจะไปยังไง <laughs> เฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้มันเกินไปเปล่า โอ้ ไม่ได้ว่ะหัวตีด อีกรอบสิดูกล้ามมันเออดูนักกล้ามก่อนนี่โอ้โหโคตรเก่งเก่งอ่ะ ยอมแพ้ได้ไงอ่ะผมเก่งเก่งขนาดนี้ อาหูย อ่าทำไงวะ ทำยังไงอ่ะพ่อหนุ่มโชว์ดิ เฮ้ย อ่า <laughs> ต่ออีกแล้วมันขึ้นยังไงอ่ะคือ มันไปต่อไม่ลุยอ่ะไม่ลุยอ่ะไม่ลุย เอ้ย โคตรเอาเรื่องเลยครับโอ้โหซาตรีบอ้าว ตกอีกแล้ว อันนี้สองยังไม่ผ่านนะ เรามาดูรอบสุดท้ายกัน จะรอด จะรอดไหม เออ ปึ๊บ ปึ๊บเข้าให้มาดิ ก็มาอีกครับโอ้ยเอาเอาเอาใหญ่เอาใหญ่โอ้โห ชินเรียช เฮ้ย มันขึ้นยังไงวะ อ่า มันขึ้นยังไงอ่ะอายไม่รู้ ดูสเต็ป รวดเร็วทันใจ นี่แป๊บเดียวถึงครับน้อง แล้วมันจะขึ้นยังไง เอ้า อ๋อเมื่อกี้เห็นเขาทำนะ ว้าวว้าว อ๋อ อ๋อไม่ไหวแล้วเว้ย ซื้อของได้นะทุกคน ผมไม่อยู่เจ็ดสิบสี่นะครับก็ ซื้อได้แค่เวลาแล้วมั้งเนี่ย ไม่นะ ซื้อได้แค่เวลา ไม่มีมีไม่พอครับซื้อไม่ได้ เฮ้ยมันทำยังไงอ่ะ เอ้ย โอ้ผมโตอีกแล้วครับรอบที่หนึ่งล้านครับ หนึ่งล้านเลยเหรอพี่หนึ่งล้านเลยเหรอ ไม่ดีขึ้นเลยครับน้อง เดี๋ยวดูรอบนี้นะ เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เข้าใจไหม เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อย มาดิ โชว์ดิ <laughs> เอ้ย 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 โอ้โห สเต็ป เรียนรู้ทักษะพิเศษขั้นสูง อาหูหูหู นี่ นี่อาหูยก็บอกแล้ว เกมมันจะเปลี่ยน <laughs> เกมไม่เปลี่ยน ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตึงตึงมาดิจำได้หมดแล้วครับ มันอยู่ในความโซจา อ๋อ หัวจะปวดแล้วนะครับน้อง ผมอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักที โอ้ ไปต่อไหมรอแล้วเนาะ ไอ้ตรงนี้มันคือ มันไม่ง่ายเท่าไหร่อ้าวโหใครบอกเราเมื่อกี้พูดเล่นนะ มาดิครับมาดิ มาดิครับเล็งแล้วก็ไปเล็งแล้วก็ไปเอ้ย มาว่าพัฒนาขั้นสูงแล้วอายอะ นี่เกมมัน อ่าฮะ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  ตกทุกวัน ฝนตกทุกวัน <laughs> เกี่ยวอะไรกันฟ้า คือพี่ตกบ่อยมากเลยว่ะทุกคน ผมตกบ่อยมากเลยครับ มันเป็นสเต็ปอันนี้ รอบนี้นะอืม เยี่ยม อย่างนั้นแหละ ถูกต้อง ใช่เลย ใช่ใช่เออ ไปต่อ ยังไง ตรงนี้โดด ตรงนี้ต้องโดดอีกรอบหนึ่งโดด โอ้โห สเต็ป สเต็ปจ้า แม่งไม่พร้อมโอ้โหเราไปไหนต่อ เราไปไหนต่ออ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ความตึงนี้มันอะไรกัน อ้าว โอ้โหตายแล้วเนี่ย คือเมื่อกี้นี่แบบขึ้นสูงมากเลยครับ อีกรอบอีกรอบ โคตรมัน มันเกินต้านจริงๆนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันขึ้นยังไงนะสำหรับคนที่ เล่นในคอมนะครับ ก็ กดถอยหลังกับกระโดดพร้อมกันนะครับ ปุ๊บแล้วก็เดินหน้า ไม่คือมันได้เว้ย เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดไงครับ อ่าดูนะ แล้วผมจะกด spacebar รัวเลยนะ กดค้างไว้เลยครับ แล้วก็กดเดินหน้า อ่าไม่ได้ก็อีกรอบนึงปึ๊บเห็นไหม โอ้แม่งแค่ตรงนี้ผมลุ้นตัวเก่งเลยครับน้อง มันขึ้นยากแท้ เอ้ยมันไม่ยากดิพูดผิด มันไม่ใช่ทางของสายเทพ เทพไม่มีคำว่ายากครับมีแต่คำว่าง่ายง่าย ง่ายง่าย ผมแบบไม่น่าจะผ่านนะรู้จักทรงละ ทรงไม่ไล่เลย โอ้ไปแล้วเพิ่งเพิ่งก็ไม่ไหวกันใหญ่ คือไม่มีใครขึ้นไปถึงตรงนู้น โอ้ยมันโซฮาเหลือเกิน มาดิ มาดิวะเอาเปล่าได้นะได้นะเอาจริงเอาจริงรอบนี้เอาจริงเออ เออเออโอ้ย รอบนี้เอาจริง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  รอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงโอ้โห รอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงโอ้ย โอ้จะผ่านแล้วอ่ะโอ้จบเลยครับโอ้โห เรียบร้อย หมดเวลาทำอู้ <laughs> ไม่ผ่านนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้เข้ามาเล่นกันได้นะครับใน Roblox นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ